มันจบแล้วอะ
เย้
เนี่ย
ใจไม่ดี
แบตเหลือ หกเปอร์เซ็นต์แล้ว
แล้ววันนี้ไปเตะบอลมาเป็นไงบ้างสนุกไหมครับ
หนุก ครับวันนี้เล่นดีอยู่
แล้วเมื่อไหร่ได้ไปด้วยบ้างอ่ะ
ก็มาได้ ก็วันนี้ชวนแล้วไม่มาเอง
ไม่เอาอ่ะไปนั่งคนเดียวข้างสนามมันเขินนะดิ
อืมแต่ดีแล้วไม่ต้องมายุงมันเยอะ
งั้นเดี๋ยวชวนโทมัสไปด้วย
ได้แต่ยุงมันเยอะนะ
เพราะว่าโทมัสกับยุงเขาแบบคุยกันได้ไง
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวให้โทมัสจัดการยุงให้
เวลา แบตจะหมด
ครับ
ครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับพี่เก่ง
ทุกคนสวัสดีครับขอบคุณนะครับ อยู่ด้วยกันเยอะมาก เฮ้ยขอบคุณพี่ๆด้วยไหมขอบคุณโปรเจกต์ด้วยนะครับเข็มจี
อ๋อ
ลา
ใช่ครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับโปรเจกต์น่ารักน่ารัก
ได้
ที่เกิดขึ้นก็ไม่คิดไม่ฝัน
ไม่คิดไม่ฝันว่า จะพาพ่อครูไปที่นิวยอร์กพาน้องเขมไปที่นิวยอร์ก
จริงครับ
พาน้องเจดไปที่นิวยอร์กพาน้องชาญไปที่นิวยอร์ก
แล้ว สรุปได้ยังครับตั๋วรถพะเยาอเมริกา
ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปอยู่ไม่รู้ว่าแบบ เออมันจะอันนี้หรือเปล่านะเขาไม่มีแอร์นะ
อยู่ได้
อ่าโอเค
เดี๋ยวให้พี่เก่งพัดให้
ไปละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เหลือสี่แล้วคุณนะ
ครับ เจอกันคิดถึงนะ
บ๊าย บายครับคิดถึงเหมือนกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ